โอ้ยเป็นมือเป็นสายอยู่นะช่าง โอ้
ข้างหน้าเจ้าเอา
ย โอ้ย คือคักค่ะนะนะ โอ้โหนี่แตกๆเลยจ้ะอุ้มหัวใจดอกที่สองก็มา มึงจ้ะ สุดยอด หน้าแลให้ตั้งแลจ้ะ
พอแล้วเด้อครับบัดนี้
พอเลย สิไปไกลบ่ได้เราจะรถสเตอร์เบิร์ดอีกแล้วพี่น้องมีแต่แนว มาสวย <laughs> มีแต่แนว
หาอีกสักพักก็สิอวยแล้วเนาะ
จ้ะนี่นี่ โอ้ยสี โอ้ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีในเสาร์วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกหกจ้ะมื้อนี้เฮากับมาพอกันสายๆเนี่ยเนาะจ้ะ
แมนครับ
เพราะว่าเมื่อวานอาหารเป็นพิษทั้งสองคนเลยจ้ะพี่น้องก็เลยได้มาสาย มื้อนี้ก็มาลุ้นมาชมกันว่าบ้านน้องเมฆยังสิมีเห็ดให้เฮาเก็บบ่จ้ะไปกันเลยจ้ามาสายๆจ้า อืม
โอ้โหจะมาพอเลยครับ
โอ้ยเป็นมือเป็นสายอยู่นะช่าง
แม่นแล้วครับ
ฝนจะตกจ้ะ คือว่านี่
ตัวแข้งเตะอยู่ด้วยครับ
ตัวนี้เป็นเห็ดรังเขียวจ้ะ ได้แล้วเนาะ โอ้ยยังแข็งอยู่จ้ะ สวยงามสวยงาม มันนี่เปลี่ยนแนวก่อนจ้ะตามสีเขียวก่อน
สีเขียวขาแข็งครับพี่ นี่เพิ่มเลย
พอเข้ามาสายเนาะ
เห็นครับ
เดี๋ยวจะไปตามสีแดงจ้ะ แข็งๆเลย
ใส่ใส่
อันนี้เห็ดบดดินจ้ะ
ทำสวยๆเลยครับ เอ้ยสะฝนยาวไปเลยมื้อนี้ ครับ
นานเลยจ้ะ โอ้
ข้างหน้าเจ้าอีกคือต่างงามเด้อครับพุ่น
ย ใส่ละสาย
พุ่นเด้อทางหน้าพุ่น พุ่นอยู่ทางตอใหม่
โอ้ โอ้ยงามแห่งจ้ะ
อืมครับเรานี่
โอ้ย คือคักค่ะนะนะ
ใช่
นี่
อืม
เห็นสีเขียวจ้ะมัน ไป โอ้ยตรงตรงไหนเนี่ย
มีจูมนำเล่น ปวด
โอ้ยสร้าง
เบิ่งเอาแหน่บัด คักละบ่เฮา
เดี๋ยวเด้อ
เอา
เดี๋ยวผมยังไม่ทางไป อึบอึบ โอ้ยยันเหยียบตูมมันเด้อจ้ะ นี่ดูไปสร้าง
พี่ครับยอดเฮ็ดหมู่เดียว อ๋อครับมาอีกแล้วครับ อืมอยู่ไสอีกแล้วนี่ ครับนำสฝนไปเลยครับ
พี่พี่เอาไปหมดกัน
อ้าว ตามหลุนตามเบิงน้ำกันเด้อครับมื้อนี้นี่บ่อ่อนนี่เห็นแน่
พี่จ้ะพี่ เฮ้ย
เอาไปนี่ นั่นละ
อุ้ย บ่เห็น
โอ้
โอ้ย
อ้าว ใส่อยู่ใส่อีก
พี่เด้อ
เด้อ พูดทางหน้าเจ้าก็มีเด้เฮ้ย
ป๊า ด
ตามหลุนตามเบิงน้ำกันเด้อครับมื้อนี้
อืม สีสวย
ว่านนี่บ่ได้เข้าเบิ่งเพิ่นเนาะ
ๆจ้ะ มีจูมบ่
มีจูมบ่
บ่จ้ะ
ปะไปทางหน้าอีกแม่นบ่น่ะ
เฮ้ยล่ะ
เพิ่นดิ เฮ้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 
อืม แข็งๆเลย
อ่ะไปกันนะ ทางมาเองพอเลยครับผม โอ้ย
จ้ะ
มา เนาะ
เต็มที่ไปเนาะจ้ะ
แม่นครับ คันบ่ถือฝนนี่บ่
สวยงามกว่านี้อีกจ้ะ
จุ่มๆเกิดใหม่กัน เหลืออยู่เนาะ
จ้ะ
ขออภัยเด้อครับไปบังงาใหม่แล้วสักคนเนาะ ว้ามือกล่องก็เลยให้กันนะครับ
กลายเป็นใส นี่บ่เอาจะเท่า
สีนี่บ่ต้องห่วงเลยเนาะ
งามเนาะ
งามคักเลย
ผมนี่คือมีแต่คายใหญ่
โอ้สุดยอดแห่งเลยสักคน ว่ามันเฮ็ดไข่เขียวเนาะ
จ้ะ ค่ะ
บางใหม่ๆฝนก็บ่ค่อยถือกันได้ดอกเนาะ
จ้ะ
คงความงามอยู่เด้อครับเอาแต่บ่ แข็งบ่
อือชอบจ้ะ
โอ้ยเอาไว้ โอ้ย
ผู้ใดเนาะมาติ
ใช้อีกดอกหนึง โอ้ยครับนี่ครับ
อีกดอกนึงอีกดอกนึง
นำสะฝนไปเรื่อยๆเลย
อีกดอกนึง
คือดอกหนึงหลายแบบนี้ ดอกหนึงดอกหนึง เอ้ยครับ ว้า เอ้ย ดอกหนึ่งเป็นสามดอกเลยเด้อนี่
จ้ะ
มีบ่
บ่มีจ้ะ
ครับ
โอ้ย
แข็งดีเนาะ
แข็งดีจ้ะ
มีอีกบ่
มีจ้ะ
โอ้สุดยอดแล้วมื้อนี้ครับ อืม
อืม
อืม เขียวๆงามๆเลยเนาะ
จ้ะ
อยากได้กินนี่แล้วเนาะ
พี่พี่พี่
ฮะ เบิ่งเด้อครับ
เนี่ยเนี่ย ฝนตกเป็นตาเฮ็ดออกอีกนะสังนะ
แม่นเลยครับถ้าซ้อมมึงอีกสองสามมื้อเนาะ
จ้ะ
บ่อีกแล้วครับ เมื่อวานนี้ก็สิแข็งดีแฮงเนาะ
จ้ะ โอ้ย แข็งแข็ง
ดอกงามๆครับ
อยู่อยู่ไต่ใบตอง
กำลังโผล่ขึ้นมา
จ้ะ
แต่บ่มีใบตองคือเก่าเนาะ ครับ เอ้ย
โอ้ยตัวนี้บ่ได้อ่อนถือฝน โอ้ยบ่ถือฝน
สุดยอดเลยเนาะ
จ้ะ
มามาเบิ่งนี่สิเอาได้บ่เนี่ย อ่าครับผม เปิดกันเบิ่ง
โอ้ยยังดีใหม่ๆยังปกคนไว้อยู่ซ่างอ้าด
เอ้ ย
คักแท้ละบัดนี้
เบิ่งเอาครับ อุ้ยแกงหนึ่งแกงหวานเด้อครับหลังเขียวนี่เนาะ
จ้ะ
เอาได้บ่เนาะนี่ โอ้ยคือผู้เถอะล่ะ
บ่ได้จ้ะ
ไว้เป็นเชื่อต่อไปครับ ลมทานเลยบ่
อืม
มาเปิดขึ้นมา
อืม
เมื่อวานนี้เนาะ
จ้ะ ว่านี่จูไม้ขนาดนั้นจ้ะซ่า
เพิ่นก็สิบ่ถือฝนนำเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
จ้ะ
พี่ครับทางหน้าอีกดอกหนึง
อยู่ดีฝนก็ตกให้เฮ็ดเกิดอีกบ่จ้ะซะฝนวะ
ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันอยู่เนาะครับฝนเนาะ
อื้อหือนี่แตกๆเลยจ้ะ แข็งๆเลยจ้า
จ้ะถ้าหนังเอาได้บ่ ไปเบิ่งนำกันครับ เอาได้บ่เนาะแม่น
นี่บ่ โอ้เอาบ่ได้จ้ะ
โอ้ หนาอยู่ครับเอาบ่ได้ดอกเนาะ
อืมขอเบิด
เอาเบิดเลยครับ
อืม หน้าเละไป
นี่สีม่วง
ห่วงแบบ
อำลำแม่งครับ
เฮ็ดงามแฮงเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย
พี่เบิ่งสีไกลๆกันเลย
สุดยอดสีเพิ่น นี่จุ่มจุ่มจุ่ม
เอาซับฝน ใส่ปืนนี่เบิ่งเลยซับฝน
ใส่ละ
นี่
สีเป็นละสอง
โอ้ยคักละเจ้าวันนี้
มาเลยบัด
ได้จักสองตาเด้อครับนี่
ยอดเนาะ
<laughs> แม่นสีงามไหมครับ ไปจูงเพิ่นอยู่ไส โอ้ฝนตกเมื่อคืนกำลังขึ้นบ่
อู้เบิ่งดิกำลังขึ้นยังได้เผา
เท่าแล้ว อู้ ครับผม
อย่างนี้คือคักแต่บัดนี้ออกนำกันเลยจ้ะ เดี๋ยวพาเบิ่งหลังแหลก่อน
อืม
เรื่องจ้ะ หลังเขียวแบบนี้จ้ะพี่น้อง
โอ้ยเอาบ่ได้ก็มีเด้อครับ
อู้บ่ได้ดอกจ้ะ
เอาบ่ได้บ่
บ่ เฮ้ยจังสี่นี่
เป็นไดบัดนี้
สุดสุด
ทางหน้าเจ้า
ยอดจ้ะ
แม่นบ่
โอ้
โอ้ย
โอ้ยดอก
อิหยัง
แต่มาเอาท่าน
คือ คือว่าจั่งซั้น
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ตอนนี้เป็นยังไง เอ้ย แต่เอาไปได้หรอกจ้ะแต่ให้อันซ่อน อันซ่อนขา
เบิ่งแน่น่ะเอาได้บ่น่ะ โอ
โอ้ยผุแล้วจาง
้ยฟูเลิศเลยบ่
บอกเป็นเสือซะ อืม น้องแหล่สีชมพู อ๋อ แมนเลย สีงามแห่งจ้ะ
<laughs> สดใสให้เนาะสีนี้เนาะ
จ้ะ
หลังเขียวๆช้ำๆเลย <laughs>
โอ้ยขาหักเลยจ้ะ โอ้ยนี่จะงามเลยไม่ต้องตัดเลยจ้ะ
พอดีเลยแม่นบ่
พอดีเลย
อ๋อ
นี่ ไปเลยเลย
ไป ไปเรื่อยๆน้ำสฝนเลย <laughs>
อันนี้กัน
เอาตัวใดก่อนเอาลุยเลย
โอ้ยถือเหยียบ <laughs> ก็วนมาจักจะเหยียบ อุ้ย พี่สร้าง
อยู่ใส่อีก
บ่ได้บ่เนาะ
อุ้ยออกคักเนาะสฝนเนาะ
โอ้ยบ่ได้จ้ะ
พี่มา ก่อน เบิ่งได้ใบใหม่เบิ่ง เอาได้บ่
บ่จ้ะ
โอ้ยเสียดายเด้
บ่ได้แวะเนาะ
แม่นคันเมื่อวานนี่สุดยอดเลยนี่
ว่านเอาได้แทบทุกดอกเลยจ้ะ
แม่นครับ
อุ้ยพี่ตองปลูกไว้นี่แบบ สุดๆเลยจ้ะสวยๆ
คันเป็นเด็กเกิดเกิดคากินนั่นเนาะ
เกิดมีทางเขาเตะ
เขาตีเมื่อวานนี้เนาะ
จ้ะ
อืมโอเค
พี่น้องจะเป็นเห็นเป็นยัง อมหัวใจเพิ่นจ้ะ
<laughs> แนวใดเนาะ เอา
นี่จ้ะ อืมอมหัวใจดอกที่สองก็มา มึงจ้ะ อุ้ย สุดยอด งามอีกแล้วจ้า
โอ้ยพี่ครับเสียดายเด้เนาะ
เผาเนาะ
เท่าเลยโอ้ยสอบกัน
มาเรื่อยๆเลยจ้ะเห็ดหลังเขียวนี่
เริ่มแจ้งเริ่มสว่างแล้วเด้อครับ
ก็มาแจงแล้วแต่สร้างมัน <laughs> สร้างลืมว่าจะ
ลืมแล้วครับ
ไปกินอาหาร พิษท้องเนาะสร้างเนาะ
แมนครับ
เป็นทั้งสองคนเลยจ้ะว่าแต่สิมาบ่ได้
อ้าวมาพอแล้วนะสาวฝนเนาะ
ลูกหน่อยบัดนี้ เฮ้ย งามให้มาสร้างกันนะ
งามครับผม
เนี่ยพี่
ใส่
เห็ดตัวนี้แข็งดีแฮง
ใบไม้เพิ่นบังฝนไว้บ่
นี่จ้ะ
เอาทางหน้าก่อนเด้อ
ใบไม้แบบปกคลุมไว้ให้ดีแฮง
พี่น้องเขาได้เต็มตาเมื่อ
กำเสีย
หลายคันแล้วเด้อครับเพื่อเสาฝนสิมาหอด
เอามาสวย
โอ้ยสิครับ เพื่อเสาฝนสิมาหอด
ไม่ได้จ้ะ
เอาได้บ่ทางในเอาได้บ่นะ
ได้ละ
พุ่นทางหน้าเจ้าพุ่น
บ่ได้จ้ะ
บ่ได้บ่ ป่าบ้านน้องเมกเออครับเห็ดรวม เห็ดลังเขียวเห็ดอุโนออกคักอยู่เนาะเสาฝนเนาะพี่เบิ่งติล่ะ
ถือฝนว่ะ
อืม โผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วครับมื้อนี้
เขียวคักๆเลยเนี่ยจ้ะ
คักๆเลยเสาฝนเนาะ
โอ้ย งามแต่ปานดอกไม้
ตามกันไปหลุนไปเบิ่งเลยครับแล้วนี่ เอาได้บ่
ได้จ้ะแข็ง
ทั้ง
โอ้ยไม่ต้องห่วง
เอาเอาซะจังไดก็เอา
เอาเธอเธอละทางก่อนจ้ะ
แม่นครับ
นะ
ป่านี่เฮาเคยเก็บคักเนาะเสาฝนเนาะ มาหลอกเพิ่นออกก็ ถือว่าสุดยอดอยู่เด้เนาะ โอ้ ฮะ
พี่พาน้องหาไปต้องกันเลย
มีอีกบ่
แจกไว้เต็มเมื่อวานเลยจ้ะ เห็ดเผิงชนิดนี้แซ่บให้เด้อจ้ะนี่สักคนเคยเอาไปแกงเลยเห็ดเผิงขาวอีกชนิดหนึ่งจ้ะ เห็ดขาวดินก็ออกหลายแฮง เก็บก็คือสิพ่อได้เก็บอีกดอกเนาะสร้างเนาะ
แม่นครับ
ถ้าเป็นเห็ดรวม
ให้พี่น้องเบิ่งส่งข่าวเนาะ
ๆมาแต่เช้านี่เด้อจ้ะจังสิได้ มาซ้าย คือว่าแล้วนะ เก็ดก็ออกบ่บ่หนาปานใดจ้ะ
ครับ
เขียวจ้ะ
หลังเขียวงามครับอีกดอกหนึงครับ
พอแต่ละดอกนี่แบบสุดๆสีสวยงามๆเลยจ้ะ
เอาได้บ่
ได้จ้ะ ปังขนมอีกแล้ว ขนมอีกแล้วปังขนมอีกแล้ว
ขอเป็นมุมไกลๆหน่อยเด้อครับ ดอกนี้เอาได้บ่ล่ะ
บ่จ้ะ
อ่ะ
เฮ้ย เบิ่งจ้ะเบิ่งความงาม หลังจากนี้เราก็สิมาลองตามเฮ็ดกอเบิ่งจ้ะหลังจากที่สวยแล้วนะ
แม่นครับ
สองโมงสามโมงเช้าแล้วจ้ะ
ดอกที่สองบ่
ยังเหลือให้เก็บ หน้าเลยเฮ็ดตั้งเลยจ้ะ
พอแล้วเด้อครับบัดนี้
พอเลย สิไปไกลบ่ได้ดอกจ้ะรถสเตอร์เบิดอีกแล้วพี่น้องมีแต่แนว มาสวย <laughs> มีแต่แนว
หาอีกสักพักก็สิอวยแล้วเนาะ
จ้ะนี่นี่
เพราะว่าเราต้องไปทำภารกิจอีกเนาะ
จ้ะเปลี่ยนสเตอร์รถอยู่จ้ะ
อืมครับ
โอ้ หางเขียวไป หางเขียวเขียวอีนี้จ้ะ
ครับ
โอ้ย แดงสับ
ยังคงความงามอยู่เนาะ
จ้ะ อีกนิดหน่อยจ้ะ
โอเคครับ บรรยากาศสภาพป่า หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนครับ ถ้ารุ่นถ้าเบิ่งนำกันครับอีก สองสาม มื้อนี่สิมีเห็ดหยังเกิดใหม่บ่เนาะครับเพราะว่าฝนตกมาเมื่อคืนก็ดินเพิ่นก็ซุ่มเติบครับ เอาครับถ้ารุ่นถ้าเบิ่งนำกันครับผม
หลังสั่นจ้ะ โอ้ยสี ตัวใหญ่จ้ะ โอ้ย จ้าสาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดวันนี้จ้ามาเบิ่งยอดเห็ดน้ำสาวฝนเลยจ้านี่ อู้มาสายๆถือว่าหมานอยู่จ้ะเพราะมาหมานเห็ดรังเขียวหรือไม่ เห็ดขาวดินเห็ดนาแลจ้ะแต่หลักๆนี่เป็นเห็ดรังเขียวเด้อจ้ะเต็มกระตา ถือว่าหมานสุดยอดอยู่จ้ะเพราะว่าเฮามาสายๆบ่สำบายนะจ้ะ จ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดนี้ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนกระสร้างกุ้งสิได้สิหมานเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า